สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋ต่อโต้ค่ะ ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ค่ะ ก่อนอื่นฝากช่องทางการติดตามของเราเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์และ YouTube โตโต้คาร์ Channel ค่ะ วันนี้นะคะเก๋จะพาทุกคนเนี่ยมาชมกับนี้เลย หล่อเท่มากๆค่ะ กับตัว Hilux Revo Rocco 2.8G นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Double Cab Prerunner รถปี 2018 ค่ะ มาพร้อมสีเทาแบบนี้แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่ง Rocco ของเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชมด้านหน้ารถกันเลยค่ะสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะคะเขาก็จะเป็นกรอบสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีดำเมทัลลิกนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daylight LED ค่ะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ารวมไปถึงกับช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับตัวล้อเลยล้อที่ได้เนี่ยก็จะเป็นลายพิเศษของตัว Rocco เลยนะ ตัวนี้ขนาด 18 นิ้วค่ะยางปี 2021 ยังสามารถขับขี่ได้แบบสบายๆ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว ที่จับประตูเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นตัว Smart Keyless ด้วยสามารถที่จะล็อกหรือว่าปลดล็อก ตรงที่จับประตูได้เลย Double Cab ก็จะเป็นรูปแบบ 4 ประตูได้ความกว้างภายในตัวรถเป็นตัว Prerunner ก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ บันไดด้านข้างสีดำ ขยับมาดูด้านหลังนะคะ ก็จะมีกับชุดแต่ง roll bar ของเขานะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเทาเมทัลลิกตัดกับสีดำเมทัลลิกได้อย่างลงตัว แล้วก็จะมีสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะคำว่า Rocco ที่เป็นชื่อรุ่นของเขานั่นเองค่ะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ กระจกเป็นระบบไร้ฝ้านะ มีไฟเบรกดวงที่3นะคะ ที่จับด้านหลังจะเป็นสีดำด้านนะ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังค่ะ แล้วก็กันชนหลังนะคะ แบบดูดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยสำหรับแม็กไลเนอร์เดิมๆเลยค่ะ จากทาง Toyota สภาพแม็กยังสวยและพร้อมใช้งานอยู่เลยนะคะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในนะคะ ถ้าเป็นตัว Rocco ด้านในจะเป็นแบบโทนสีดำแบบนี้ดำดำแบบยันเพดานนะทุกคนค่ะแต่ว่าสวยนะเอาจริงมันดูแบบดูดุดันดูคมเข้มนะคะ และที่สำคัญสภาพยังดูใหม่ดูสะอาดด้วยคอนโซลด้านหน้านี่ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ มีการตกแต่งเป็นสีดำเงาตัดกับวัสดุสีเงินค่ะเบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ฝั่งทางด้านคนขับเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นตัว Push Start พวงมาลัย Multi Function เพิ่มตัว Cruise Control เข้ามานะคะ แล้วก็ตัวนี้มาอยู่ที่ 98,000 กับรถปี 2018 ถือว่าผ่านการใช้งานน้อยค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียนะคะ ตัวนี้หน้าจอทัชสกรีนมีตัวแผนที่ให้ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ ด้านล่างก็จะมีช่องเสียบไฟ มีในเรื่องของการทรงตัว Auto Start Stop ค่ะ ที่วางของที่วางแก้ว เกียร์ออโต้ก็จะเป็นแบบโทนสีดำเหมือนกันนะ ในเรื่องของการตกแต่งตัวเกียร์แล้วก็ฐานเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ มาพร้อมกับ Eco Mode Power Mode นะคะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์มาพร้อมกับช่องเสียบไฟ 100 วัตต์ค่ะ ได้แอร์แบ็กรอบคันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือโซนด้านหลังค่ะเบาะสวยงามไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดมีตัวยึดเบาะเด็กคาร์ซีทให้ด้วยนะคะมีแอร์โซนด้านหลังมีตะขอเอาไว้แขวนของรองรับน้ำหนักได้10 กิโลกรัมตรงกลางเดินออกมาเป็นที่วางแขนแล้วก็เป็นที่วางแก้วได้และได้ลำโพง6ตำแหน่งด้วยกันค่ะสภาพภายในสวยพร้อมใช้งานไม่โทรมนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ สำหรับบอดี้ด้านหน้าแล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะคะยังคงสภาพเดิมๆเลยค่ะแผ่นซับความร้อนยังดูใหม่สมกับที่เรียกได้ว่าผ่านการใช้งานน้อยนะคะสติกเกอร์ยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วก็โครงสร้างหลักของเขานะคะคานกลางซ้ายขวายังคงสภาพเดิมๆเช่นเดียวกันค่ะแผ่นเพจจากโรงงานสภาพยังสมบูรณ์เครื่องยนต์น็อตไม่เคลื่อนไม่ขยับนะคะเครื่องยนต์ยังดูใหม่นะคะแล้วก็ไม่เคยโดนยกไม่เคยโดนเปลี่ยนด้วยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีให้กำลัง 177 แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ เชื่อว่าตอนนี้หลายคนอยากทราบราคากันแล้วค่ะใครที่สนใจโตโต้คาร์ของเราค่ะอยู่ที่ 839,000 บาทค่ะราคาคุ้มค่ามากๆแล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% เลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง 84 เดือนค่ะมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานถึง 2 ปีมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศใครสนใจโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 หรือว่าจะเป็นช่องทางอื่นๆตามด้านล่างนี้เลยค่ะบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดกับไมล์ 98,000 นะคะผ่านการใช้งานน้อยรถสภาพดูใหม่นะคะแล้วก็เป็นรถคันสภาพเกรด A ด้วยนะคะกับราคา 839,000 บาทต้องซื้อค่ะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ